สำหรับปุ๋ยการ์โซนี่ของเรานะครับก็จะมีทั้งในรูปแบบของปุ๋ยซัลเฟตแท้ 100% แล้วก็ปุ๋ยที่เป็นในรูปคลอไรด์ทั่วไปตามท้องตลาดนะครับแล้วก็เราจะแนะนำในส่วนปุ๋ยซัลเฟตแท้ 100% เนี่ยให้กับเกษตรกรที่ปลูกพวกทุเรียนพวกส้มหรือว่าลำไยพืชที่มีมูลค่าสูงนะครับเพราะว่าเขาจะสามารถสร้างผลตอบแทนกลับมาให้กับเกษตรกรได้นะครับอย่างตัวพิเศษเลยของการ์โซนี่เนี่ยจะเป็นสูตร 18 18 18 นะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นซัลเฟตแท้ 100% ละลายไวแล้วก็เคลือบฮิวมิกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้สูตรนี้ปุ๊บจะได้ในส่วนของการบำรุงดินด้วยนะครับส่วนอีกหนึ่งสูตรที่อยากจะนำเสนอก็คือสูตร 1500 นะครับตัวนี้เป็นแคลเซียมไนเตรตมีแคลเซียม 25% นะครับช่วยในการกระตุ้นของระบบรากนะครับแล้วก็เป็นปุ๋ยที่ละลายไวนะครับสำหรับคุณสมบัติพิเศษของปุ๋ยการ์โซนี่เนี่ยนะครับคือปุ๋ยของเราเนี่ยใช้เทคโนโลยีจากประเทศสหรัฐอเมริกาในการผลิตนะครับเป็นเทคโนโลยีที่เขาเรียกว่าเทคโนโลยีผลิตปุ๋ยแบบหอคอยสูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการผลิตปุ๋ยแบบนี้เนี่ยจะได้ปุ๋ยที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็ละลายง่ายนะครับรวมถึงธาตุอาหารครบถ้วนด้วยนะครับสำหรับสูตรปุ๋ยของการ์โซนี่ของเราเนี่ยก็จะมีไม่ว่าจะเป็น 18 18 18 16 16 16 15 00 15 5 20 และสูตรอื่นๆนะครับสำหรับสูตรที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ยจะเป็นสูตรที่บางตัวที่เป็นซัลเฟตแท้ 100% นะครับแล้วก็เคลือบฮิวมิกด้วยในส่วนของสูตร 18 18 18 เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้ปุ๋ยพวกนี้เข้าไปเนี่ยใน 1 เม็ดเนี่ยเราจะได้ธาตุอาหารครบทุกธาตุนะครับแล้วก็ได้ในส่วนของฮิวมิก ในส่วนของสูตร 18 18 18 ในส่วนที่จะช่วยในเรื่องของการปรับปรุงดินนะครับแล้วก็กระตุ้นการแตกรากนะครับส่วนสูตรอื่นๆเราก็มีนะครับไม่ว่าจะเป็น 8 24 นะครับ29 29 99 นะครับเพื่อตอบสนองให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับให้ใช้ครบได้ทุกพืชนะครับสำหรับปุ๋ยการ์โซนี่ส่วนนี้ที่เราใช้คำว่านวัตกรรมจากสหรัฐอเมริกาเนี่ยเนื่องจากว่าเราซื้อเครื่องจักรโรงงานต่างๆมาจากใช้เทคโนโลยีซื้อเทคโนโลยีมาผลิตนะครับแต่ฐานผลิตจริงๆของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่ประเทศจีนเพื่อที่จะได้ใกล้กับวัตถุดิบต่างๆนะครับ ผลิตง่ายนะครับรวมถึงการขนส่งต่างๆแล้วก็การเก็บรักษาปุ๋ยให้มีประสิทธิภาพเมื่อมาถึงมือของเกษตรกรเกษตรกรจะได้ใช้ปุ๋ยที่เต็มสูบนะครับแล้วก็ซื้อ 100% ใช้ได้ 100% นะครับมั่นใจได้เพราะว่ามีเกษตรกรที่ใช้ของเราแล้วมี feedback ที่ดีตลอดกลับมานะครับว่าการใช้ปุ๋ยการ์โซนี่แล้วเนี่ยพืชตอบสนองดีให้ผลผลิตที่ดีนะครับสำหรับปุ๋ยการ์โซนี่นะครับช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงฤดูการใช้ของสูตร 18 18 18 แล้วก็ 15 5 20 รวมถึง 16 เสมอด้วยนะครับช่วงนี้ต้องเดินเข้ามาถามทางร้านค้าตัวแทนของเรานะครับแต่ละร้านก็จะมีราคาพิเศษให้สำหรับช่วงทุเรียนมังคุดที่หลังจากการตัดแต่งกิ่งนะครับแล้วก็หลังจากการเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วนะครับก็จะมีราคาพิเศษรวมถึงอาจจะมีร่มหรืออาจจะเป็นพวกเสื้อแถมหลังจากการซื้อปุ๋ยด้วยครับ
ถ้ามีคนสนใจมาสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ไหนหรือช่องทางไหนได้บ้างครับ
ติดต่อมาได้ที่ผมเลยก็ได้นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ 081-849-8739 นะครับชื่อใหม่นะครับเป็นพนักงานส่งเสริมการตลาดเขตตะวันออกนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับ